ารย์มี ทดสอบเช็ค
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง ทาง YouTube นะครับผมมื้อนี้พ้อกันคือเก่ากับผมบ่าวศักดิ์คักเอาโล Channel นะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวศักดิ์สิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่ง นะครับการเตรียมความพร้อมนะครับผมแสดง วงดนตรีมื้อแลงนะครับผมเป็นวงฟลุ๊คมิวสิควิสุภาพรนะครับเป็นของ วงของคักเอาโลดเองนี่แหละครับผมเนาะ นะครับผมวันนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอกันทรารมย์ครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเตรียมความพร้อมนะครับผมทางด้าน เวทีเครื่องเสียงครับผมเช็คระบบนะครับเพื่อทำการแสดงมื้อแลงประมาณ2 ทุ่มนะครับเป็นวงดนตรีนะครับฟลุ๊คมิวสิค วิสุภาพรนะครับนี่กับเราทีมงาน
เช็คทดสอบ
นะครับผมฮันเล่ซาวนะครับจากบ้านเบิดตำบลเบิดอำเภอ
เฮ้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  ออโต้ซอฟลง
รัตนบุรี นะครับผม ฝากสำนักงานหมอลำด้วยนะครับผมสำนักงานพรประเสริฐนะครับผม
เช็คเช็ค ลบลบ
บ้านเลขที่61หมู่5นะครับบ้านเหพึ่งหนองกามตำบลหนองหมีครับอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ
มันบังผ้าม่านบ่
นะครับผมฟลุ๊คมิวสิควิสุภาพร พี่น้องเขามาเบิ่งแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆทาง
สัญญาณไฟกำลังถึง
ช่อง YouTube ทุกท่านนะครับผม ฝากส่องน้องไม้น้ำด้วยครับเด้อนะครับคักอโลด Channel นะครับ ครับทีมงานนะครับอาจารย์นักอาจารย์เครื่องเสียงครับผมเพิ่นกำลังเตรียมความพร้อม นะครับโดยอาจารย์นัทบ้านไผ่มิวสิกครับอาจารย์แป้นนะครับผมแป้นซาวเนาะนะครับผมทีมงานอาจารย์แอดนะครับผมฮันเล่ซาวนะครับ มื้อนี้มาใส่การใช้งานนำกันนะครับผมมื้อนี้มาเอาบุญนำพี่น้อง ทางนี่นะครับเตรียมความพร้อมด้านหลังเวที
จำรหัสบ่ได้ยังได้ต้องสร้างขึ้นมาใหม่
เป็นระบบเครื่องเสียงนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเสียง
เดี๋ยวเขาย่อยก็ได้
นะครับเตรียมความพร้อมนะครับ พาพี่น้องมาชมปกติแล้วนะก็เป็นเวทีใหญ่นะครับแต่ว่ามื้อนี้พื้นที่น้อยนะครับ ลงบ่ได้นะครับลงบ่ได้ครับลงได้ซ้ำลงเนาะ ขอพี่น้องทาง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมอาจารย์แอดนะครับผมนี่ครับโอ้เจ้าของเวทีเครื่องเสียงครับผม
คืนนี้ รับประกันความมันครับ
รับประกันความมัน
บ้านโนนเปื่อย ตำบลหนองบัวน้อยอำเภอกันทรารมย์
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผม
รับประกันความมันครับคืนนี้กับฟลุ๊คมิวสิคเต็มวงครับ
<laughs> ฝากพี่น้องทางช่อง YouTube พี่น้องทางแฟนเพจนำด้วยครับเด้อนะครับพี่น้องแฟนเพจเฮานะครับผู้เข้ามาชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมทางช่อง คักเอาโลดแฟนเพจนะครับหรือว่าฟลุ๊คมิวสิกแฟนเพจครับผมฟลุ๊คมิวสิก
ลุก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 
นะครับผมแล้วก็คักเอาโลด Channel นะครับ ครับ เป็นการแสดงวงดนตรีพื้นอีสานบ้านทางภาคอีสานนะครับเป็นวงดนตรีหมอลำซิ่งนะครับเป็นวงหมอลำซิ่งอิเล็กโทน นะครับ พื้นที่กว้างขวางครับผมมื้อนี้นะครับ
ทดสอบ
ก็มีหมองเบิ่งหลายนะครับร้านค้าร้านขายก็กำลังเริ่ม
วันนี้แม่เราจะร้องเพลง
นะครับ
แล้วเราก็จะร้องเพลง กัน
แต่ถ้างานเป็นแบบงานคนธรรมดาเสียก็เร็วๆเนาะง่ายๆ
แม่นครับ